สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะมาพูดกันถึง แอปพลิเคชันที่เราคุ้นชินกันอยู่ค่อนข้างมาก เวลานี้ เราจะไปไหนผมจะ เรียกแท็กซี่ผมก็ใช้ Grab ผมจะไป สั่งจองโน่นจองนี่หรือจะสั่งซื้อของนั่นของนี่เนี่ย เราก็ มีแอปพลิเคชันเยอะแยะไปหมดนะครับที่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ไลน์ แมน เนี่ยนะฮะหรือตัวอื่นสารพันอย่าง แต่นี้ในฐานะที่พวกเราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับก็มี การพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ะเมื่อไหร่เราจะมี แอปพลิเคชันประเภทนี้นะครับที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้บริการ หรือการจัดซื้อจัดส่ง การขายสินค้า ที่ฮาลาล หมายความว่าเราจะซื้อสินค้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ได้สินค้า สำหรับมุสลิมก็คือฮาลาลหมายถึงสินค้าที่อนุมัติให้เราสามารถบริโภคได้ และเป็นสินค้าที่ตอยิบก็คือ มีลักษณะของความสะอาดความปลอดภัย ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสารพันอย่าง เอ่อ เมื่อสัก เกือบ เจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มี เพื่อนๆกันหลายคนนั่งคุยกันนะครับแล้วเราก็จังหวะดี มีคนที่มาหาเราที่เขาอยากที่จะ ส่งเสริมสิ่งที่เรียกกันว่า วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับหรือว่า Social Enterprise ซึ่งเวลานี้มันเป็นแนวโน้มที่บ้านเราหรือในประเทศไทยของเราเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องนี้มากขึ้น ก็ก็มีคนที่เขาทำแอปพลิเคชันซึ่งเขาทำอยู่แล้วเรื่องของอู้ฟู่นะใช้ภาษาว่าเป็นอู้ฟู่ แต่เขาก็มาเห็นมามาคุยกับเราแล้วก็ก็พบว่า เรื่องของฮาลาลเนี่ยมันเป็นเรื่องการเติบโต รวดเร็วมากในระยะเวลาประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เวลานี้เรามีผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่มันค้าขายอยู่ในเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเป็นแสนผลิตภัณฑ์ นะครับ หรือ สินค้าฮาลาลที่มาจากประเทศอื่นด้วยเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็มีจำนวนหลายพันหลายหมื่นผลิตภัณฑ์ เรียกง่ายๆก็คือสินค้าฮาลาลเนี่ยในชุมชนมุสลิมมีทั้งผู้ผลิต มีทั้งซัพพลายเออร์ส มีทั้งผู้ซื้อ มีทั้งผู้ส่งสินค้า มันก็เลยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าทำอย่างไรที่จะให้ความฝันที่เราฝันกันมานานเนี่ยนะครับ เป็นความจริงสักทีนึง ก็ เรียกว่า เราจังหวะดีนะครับที่มีคน อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงๆ แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ชื่อที่เรียกว่า ฮาลาลอู้ฟู่คำว่าอู้ฟู่เนี่ยเป็นเป็นภาษาไทยที่เป็นสำนวนอยู่แล้วก็คืออะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องความดีความงามความอบอุ่นนะ ความรู้สึกที่ดีนะครับ มันก็มาประกอบกับเรื่องที่เรียกกันว่าฮาลาลก็เป็นเรื่องความรู้สึกที่ดีเช่นเดียวกันมันก็เลยเกิดแอปพลิเคชันที่ เขาเรียกกันว่า ฮาลาลอู้ฟู่นะ ฮาลาลอู้ฟู่ก็คือฮาลาลก็เป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า H A L A L หรืออู้ฟู่ก็เขียนเป็น เอ่อ U F U เนี่ยนะฮะเนี่ยก็เป็นฮาลาลอู้ฟู่นะครับหน้าตาก็เหมือนกับแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับที่เราอาจจะ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราได้เห็นมันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋ออันนี้คือสิ่งที่เรารอคอยหรือเปล่านะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันประเภทที่ว่า เป็น เอ่อ เป็น user friendly ก็คือเป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ง่ายในการใช้งานนะครับแล้วก็ เวลาเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราก็เพียงก็กรอกข้อความทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นใช้อีเมลหรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วเข้าไปในรายการเนี่ยมีทั้ง มีทั้งเรื่องที่เราจะสั่งซื้อสินค้าต่างๆหรือเราจะแชทนะครับ แล้วก็มีเรื่องบัญชีของเราเองที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็มีรายการต่างๆที่พยายามที่จะพัฒนาขึ้นมา ทัดเทียมหรือดีกว่า แอปพลิเคชันอื่นๆแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการ แข่งขันกันนะครับมันเป็นเป็นเป็นโลกของธุรกิจสมัยใหม่ที่ ทำให้เราใช้ชีวิตเรียบง่ายมากขึ้น ลดเวลาการเดินทางลง นะครับแล้วก็เข้าถึงผู้ให้บริการหรือผู้ผลิตหรือผู้ขายสินค้า โดยตรงนะครับ หรือถ้าเราจะเข้ามาเป็นคนที่อยู่ในฐานะของผู้ผลิต ผู้จัดส่งสินค้าผู้ให้บริการ มันก็กลายเป็นชุมชนของคนที่ใช้ การสั่งสินค้าต่างๆเนี่ย โดยผ่านวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น แนวโน้มใหม่เป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่เราเห็นได้ชัดมากขึ้น นะ ถ้าถ้าเราดูในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า อูฟูฮาลาล user ก็คือเป็นผู้ใช้งานในลักษณะนี้คุณคุณจะใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเหมือนในแอปพลิเคชันผมเนี่ยผมถนัดที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็มีอยู่สองภาษาเนี่ยนะฮะแต่ต่อไปในอนาคตอาจจะสามารถพัฒนาไปเป็น ภาษาอาหรับนะฮะ ก็คงไม่ไม่ไม่นานเกินรอตอนนี้เขาก็ เริ่มต้น ที่ จะผลักดันเรื่องนี้ออกมาและเริ่มมีผู้ที่ใช้งาน ทั้งหลายที่สนใจก็ มาร่วมกับเรานะครับในเชิงของการทำให้ฝันที่เราอยากจะมี แอปพลิเคชันสำหรับ มุสลิม และเป็นมิตรกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับแต่ว่าเขาอยู่ในกระบวนการของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ฮาลาลเพื่อประโยชน์ของทุกคน ฮาลาลเพื่อประโยชน์ทุกคนเขาเรียกว่าฮาลาล for all นะ ฮาลาลอู้ฟู่ก็เป็น for all ไม่เฉพาะมุสลิมนะครับคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็มาใช้ได้เพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาล หวังว่าท่านทั้งหลายคงมา เป็น ผู้อยู่ในเครือข่ายของพวกเราต่อไปครับ